สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยมาพร้อมเมนูเด็ดกระถินน้อยจะเฮ็ดเมนูอู๋เพลี้ยค่ะ อู๋เพลี้ยแบบเนื้อแบบเปื่อยนุ่มเป็นมิตรต่อฟันของเรานะคะ ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะต้มเนื้อให้เปื่อยก่อนเนาะจ้า วิธีการนี้อาจจะมีเป็น2ขั้นตอนใช้เวลานานจักหน่อย แต่ว่าเพื่อความแซ่บเราก็รอได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราค้างหม้อน้ำร้อนเลยค่ะ แล้วใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะ เพื่อเอาไว้ต้มเนื้อจะได้ดับคาวเนื้อเนาะ ใส่เกลือด้วยค่ะ เฮ็ดให้ดึงรสชาติของเนื้อออกมาเนาะ อันนี้เป็นเนื้อที่กระถินน้อยจะเฮ็ดอู๋เพลี้ยในมื้อนี้เนาะค่ะ อันนี้เอิ้นว่าขาลายค่ะ ก้อนขาลายเนาะ แล้วก็มีเครื่องในต่างๆค่ะ เครื่องในก็จะมี อิหยังล่ะ คันแทนาบ่ ผ้าขี้ริ้ว หรือว่า30กีบประมาณนี้ล่ะค่ะ กระถินน้อยก็ บ่ชัวร์ปานใดเนาะ แล้วก็มีตับนำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ซื้อมาประมาณโลครึ่งเนาะ ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะเอา พวกเครื่องในแล้วก็เนื้อต่างๆนี่มาหั่นเป็นชิ้นๆเนาะจ้ะ เฮ็ดชิ้นบ่ต้องน้อยเด้อจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเพื่อต้มนำเนื้อมันก็จะหดลงนิดนึงอยู่เนาะ นี่ก็เป็นส่วนตับค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินไปเนาะ อันนี้ก็เป็นก้อนขาลายค่ะ หั่นตัดตามลายขวางเลย เนื้อของเราจะได้บ่หยาบเนาะ นี่เป็นสูตรที่แบบว่า พ่อของกระถินน้อยนี่มักคักจ้ะ เพราะว่าเลาก็เฒ่าแล้วเนาะ ให้เลาหยำเนื้ออิหยังมันก็บ่ค่อยสะดวกละค่ะ อันนี้30กลีบค่ะ ต้องหั่นตามลายตัดขวางจั่งซี้เด้อจ้ะ จั่งสิได้เส้นงามเนาะ นี่ค่ะ เนื้อน่ะ ถ้าเราบ่แน่ใจเราก็ล้างทำความสะอาดดีๆก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปเอามาจากเขียงเนื้อสดๆจั่งซี้ เป็นเขียงเนื้อที่เรามั่นใจก็บ่ล้างก็ได้ อันนี้กระถินน้อยก็ ล้างทำความสะอาดเฉพาะพวกเครื่องในเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนของเนื้อขาลายน่ะบ่ได้ล้าง อันนี้พ่อบอกว่าเอิ้นว่าคันแทนาจ้ะ พวกเนื้อวัวกับพวกเครื่องในนี่คือ ถ้าเราเฮ็ดแบบว่า สุกแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะบ่หยาบ แต่ถ้าสุกเลยมันจะหยาบ แล้วก็ถ้ากินดิบมันก็จะบ่หยาบจ้ะ อันนี้ เอิ้นว่าอิหยังพี่น้อง คอมเมนต์บอกกระถินน้อยแหน่เด้อ รู้แต่ว่ามันแซ่บค่ะ เวลากินมันจะหยำกึดกึด บ่รู้ว่าเอิ้นว่าอิหยังแต่ว่ากระถินน้อยเอิ้นว่าอันดอกจอก บ่รู้คือกันค่ะ อันนี้ก็ต้มน้ำสมุนไพรให้เดือดเนาะค่ะ แล้วก็เอาเนื้อของเฮานี่ลงไปต้มเนาะจ้ะ ต้มกระถินน้อยต้มไปประมาณ45นาทีจ้ะพี่น้อง การต้มเนื้อเทคนิคก็คือใส่ไฟแบบว่ากลางๆค่อนไปทางอ่อนเด้อค่ะ อย่าใส่ไฟแรงเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไฟแรงอะเนื้อมันจะสุกแบบกระด้าง มันจะแข็งๆจักหน่อยค่ะ แต่เราใส่ไฟอ่อนไฟกลางค่อยๆต้มแล้วก็เคี่ยวไปจั่งซี้ เนื้อมันจะมีความเปื่อยแต่ว่ามันยังสิคงรูปร่างสวยงามแล้วก็มีความนุ่มค่ะบ่แข็งเนาะ นี่ค่ะ ใส่ไฟเทื่อเดียวแล้วก็รอไปเลย45นาที แนะนำว่าใช้เตาถ่านอร่อยมากจ้ะ นี่ค่ะ บางคนอาจจะย้านว่าแบบเอ้ยต้มแล้วมันจะหดแบบน้อยลงคักบ่ได้ค่ะพี่น้องนี่คันเราต้มมันก็จะคงรูปร่างอยู่ประมาณจั่งซี้ค่ะ มันจะบ่ได้หดน้อยลงไปกว่านี้เนาะ แต่ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการต้มต่อไปสิเป็นขั้นตอนการเฮ็ดอู๋เพลี้ยค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องแกงเครื่องสมุนไพรผักข้างเคียงของเราเลยค่ะ ตำเครื่องกันเลยค่ะ อันนี้เป็นตะไคร้หั่นฝอยเนาะ อันนี้เป็นข่าแก่ค่ะ ข่าบ่ต้องใส่หลายจ้ะ เดี๋ยวมันจะเฟื่อน อันนี้เป็นบักพริกสดค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพริกแห้งเนาะ ใส่ผสมกันมันจะได้สีสันความหอมแล้วก็ความเผ็ดจวดจาดค่ะ จากนั้นเราก็ตำให้เครื่องมันละเอียดเนาะ กระถินน้อยเคยลองมาทุกสูตรแล้วค่ะ อู๋เพลี้ยทั้งแบบว่าเอาเนื้อไปคั่ว คันเอาเนื้อไปคั่วก่อนแล้วก็จั่งอู๋จั่งซี้ มันจะหอมค่ะ แต่ว่าเนื้อมันจะหยาบนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ แล้วก็มีหัวหอมแดง ถ้าเกิดว่าอู๋เพลี้ยจนว่าแบบเครื่องพวกผักพวกอิหยังสุกแล้ว แล้วค่อยเอาเนื้อลงสุดท้ายเพื่อบ่ให้มันหยาบ มันก็จะมีกลิ่นคาวจักหน่อย ทีนี้ก็เลยมาค้นพบสูตรนี้ค่ะ ประทับใจมาก อันนี้ก็เป็นเนื้อที่เราต้มเปื่อยๆไว้แล้วค่ะ เบิ่งนะคะพี่น้อง รูปร่างมันจะยังแบบว่าสวยงามอยู่ แต่ว่ามันจะมีความนุ่ม แล้วก็บ่หยาบ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จะปรุงเครื่องไปเลยเนาะจ้ะ ใส่เกลืออีกนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เราต้มนะเราใส่เกลือไปแล้ว นี่ผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ใส่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาแดกค่ะ กระถินน้อยจะใส่เพิ่มรสชาติเข้าไปนิดนึงเนาะ เพราะว่ากระถินน้อยมักแบบนัวๆค่ะ แต่ว่าบางคนหรือว่าบางที่เพิ่นอูเพลี้ยเพิ่นจะบ่ใส่น้ำปลาแดก เพิ่นจะเอาแค่เพลี้ยอย่างเดียว เมื่อกี้ใส่ลูกโดดไปเด้อค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไฟอ่อนๆอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ โอ้ ขวำซะเนาะ เราก็จะคั่วให้เนื้อกับเครื่องมันหอมเข้ากันจักหน่อยค่ะ อันนี้สามารถคั่วได้เลยจ้ะ เนื้อมันจะบ่หดบ่อิหยังไปแล้วค่ะ มันจะคงรูปร่างอยู่แบบนี้เนาะ แต่ว่าเราก็จะคั่วเพื่อความแบบหอม เพื่อความคลาสสิกค่ะ ผู้ใดขี้คร้านคั่วก็ใส่น้ำแล้วก็อ่อมเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อมันบ่ได้มีความคาวอิหยังแล้ว แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยอยากได้ความหอมของสมุนไพรเนาะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บ ที่จริงอันต้มเนื้อซื่อๆแล้วก็ไปจุแจ่วก็น่าจะแซ่บแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คั่วได้ที่แล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเพลี้ยนะคะ นี่เพลี้ยสดๆนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มักขมหน่อยใส่หน่อย มักขมหลายใส่หลายจ้า หลังจากนั้นเราก็รวนให้เพลี้ยกับเนื้อมันเข้ากันจักหน่อยเนาะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แต่ว่ามื้อนี้กระถินจะบ่ได้ใส่น้ำเปล่า กระถินน้อยจะใส่น้ำที่เป็นน้ำซุปที่กระถินน้อยต้มเนื้อค่ะ ใส่ลงไปแทนเนาะ มันก็จะได้มีแบบรสชาติความหอมความนัว อันนี้เป็นน้ำล้างครกค่ะ ดูยุ่งยากบ่คะ <laughs> เฮ็ดกับข้าว แต่ว่ากระถินน้อยก็ว่ามันบ่ยากเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำซุปจากที่เราต้มเนื้อเนาะ มันก็จะแซ่บหอมนัวเข้ากัน ผู้ใดมักแบบน้ำน้อยๆ อุจุก็บ่ต้องใส่หลายค่ะ แต่ว่ากระถินน้อยอยากให้มันมีน้ำพอได้ซดนำจักหน่อยเนาะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดจักหน่อยเนาะจ้ะ เพื่อให้เครื่องอิหยังต่างๆมันเข้ากันดี แล้วเราก็จะมาใส่ผัก นี่ค่ะ ถ้าเราใส่แบบได้เพลี้ยดีๆ เพลี้ยแท้มา น้ำอูเพลี้ยมันจะออกเขียวๆประมาณนี้เลยค่ะ คันสีนี่แซ่บแน่นอน อันนี้พ่อแบบว่าอยากได้ความขมมากเป็นพิเศษก็ใส่ดีวัวเพิ่มค่ะ หรือว่าบ้านเราเอิ้นว่าบีขมเนาะ หยอดน้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ดีวัวต้องมีน้ำปลาไปตัดจักหน่อยค่ะ บ่ซั้นมันจะแบบขมปี๊ดเลยค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมผักของเราลงไปจ้ะ อูเพลี้ย กระถินน้อยจะใส่ต้นหอม ใส่โหระพา แล้วก็ใส่ผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูเนาะ พวกผักชีลาวอิหยังจั่งซี้กระถินน้อยจะบ่ใส่เด้อค่ะ จะใส่แค่ประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จะมีใบบักกูด เพิ่มความหอมความแซ่บอีกเนาะ แล้วก็มีอันนี่ค่ะ ใบผักอีเลิศงามๆ ใบใหญ่ๆเลยค่ะ ใส่ลงไป ขาดบ่ได้เด้อค่ะ อู๋เพลี้ยสำหรับกระถินน้อยต้องมีผักอีเลิศเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็เน็กๆลงไปเลยค่ะ คนให้ผักมันถึกน้ำร้อนให้ทั่วถึงเนาะ เดี๋ยวผักมันจะสีสันบ่สวยงามจ้ะ หอมคักค่ะพี่น้อง อยากให้มากินนำกัน เนี่ย อากาศเริ่มจะหนาวแล้วค่ะ แล้วเราก็จะซดอู๋เพลี้ยร้อนๆ สุดยอด สุดยอดของชีวิตเลยค่ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับก็สุดยอดแล้วค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบผักอีตู่ลงไปจักหน่อยเนาะ เพิ่มความหอมความนัวอัวรัวให้เข้ากัน มาเด้อค่ะ บาดนี้พี่น้อง หลังจากนี้เราก็จะชิมรสชาติเนาะค่ะ ว่ารสชาติถูกใจเราหรือยัง อยากจะเติมความเค็มความขม หรืออยากจะเติมผงชูรสก็ได้ค่ะ <laughs> เพิ่มความนัว เบิ่งค่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เบิ่งน้ำอู๋เพลี้ยเขียวๆ ข้นๆ เนื้อเครื่องในเปื่อย ยำง่าย บ่มีหยาบค่ะพี่น้อง เป็นมิตรกับแข้วผู้เฒ่ามากๆค่ะ นี่ค่ะ แซ่บทุกคำ แน่นอน 100% ค่ะ สูตรนี้ไปทำตามได้เลยค่ะ รับรองบ่ผิดหวังเนาะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ลมหนาวพัดมาวอยๆ แล้วเราก็จะซดน้ำอู๋เพลี้ยร้อนๆเข้าไป คลิปนี้เว้าหลายจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง คิดฮอด อยากเว้า ยามหน้าหนาวจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักหน้าฝนแล้วก็มักหน้าหนาว แต่ว่าบ่มักหน้าร้อนเลยค่ะ หน้าร้อนนี่ใจสิขาด มาเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิกินข้าวกับกระถินน้อย มื้อนี้กินข้าวกับอู๋เพลี้ยแซ่บๆ หอมๆ ซดคำใดเนื้อก็นุ่มละลายในปากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ฝากให้เด้อค่ะ แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมค่ะ สนใจนี่โทรมาที่เบอร์โทรที่ให้นี่ได้เลยค่ะ ใส่แมงดาแท้ 100% ค่ะ หอมแซ่บซุคำค่ะ สิเอาไปจ้ำก็ได้ สิเอาไปปรุงอาหารก็แซ่บจ้า